สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องช่องเกษตรปันสุขทุกท่านนะครับผม นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้น้องบีมนะครับนำมาฝากพี่น้องเฮานะครับจักตัวครับ
มื้อนี้มี3ตัว3รายการกันเลยจ้า
3รายการครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้มีของสวยๆงามนะครับผมราคาเกษตรกร
จ้า
นะครับราคาพี่น้องไปเลี้ยงต่อมีกำไรแน่นอนครับมื้อนี้
เมนจ้า
นะครับนำมาฝากด้วยครับผู้ใดกำลังมองหาควายไปเลี้ยงครับมื้อนี้บ่ควรพลาดเลย
จ้า เมนจ้า
นะครับเอาที่ตั้งให้นะครับ
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
สอบถามรายละเอียดกันได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง
จ้า
นะครับผมมาชมนะครับความงามของตัวแรกครับพี่น้องนะครับแม่นี่
จ้า
นะครับเอารายละเอียดเพิ่นครับ
รายละเอียดแม่นี่เป็นสาวน้อยลูกสาวของพ่อเพชรลำโขงจ้า
ครับพี่น้อง
อายุได้ 7 เดือนแล้ว
นะครับตัวนี้เป็นทายาทพ่อเพชรลำโขง
แม่นจ้า
ส่วนสูงเพิ่นนะครับ
ส้นสูงเพิ่นอยู่ที่127บวกลบจ้ะ
127ครับพี่น้องผู้ใดหาควายนะครับพี่น้องตัวนี้พันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้อง ลำโตลำคิงครับพี่น้องเบิ้งเอาเพิ่นเป็นสีขาวนะครับ
แม่นจ้ะเลี้ยงอุ้ยหุ้ยพุ่นจ้ะ
ขาวขาว นะครับพี่น้องขาวขาวเหลืองๆนะครับผมผิวพรรณนี่สวยเลยครับผมลำโตลำคิงดี
จ้ะ
นะครับเนื้อหนังมาเต็มเลยครับพี่น้องบั้นท้ายหางสวย นะครับผมตัวนี้ นะครับถือว่าเพิ่นกินนมเต็มที่แล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับความแยกแม่มาใหม่ก็เลยจับสนตะไคร้ไปเลยครับเมื่อวานนี้
จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับความงามของเพิ่นนะครับพี่น้องตัวนี้แข้งขานะครับ
แข้งขาบักไงแล้วจ้ะพี่น้องในเบิ่งคอขาเพิ่นว่าจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้อง จัดเต็มเลยครับนะครับหน้าตาสวยนะครับพี่น้องเบิ้งครับความงามแบบนี้ผู้ใดกำลังมองหาอยู่ นะครับผมตรงสิครับราคานะครับแบ่งปันพี่น้องไว้หลายปานใดครับ
ราคาก็เปิดไว้ 39,000 บาทจ้ะ
39,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้เลยจ้ะ
ครับพี่น้องถือว่าราคาพี่น้องก็สามารถจับต้องได้อยู่เด้อครับ มีงบเท่าใดก็โทรมาคุยกันคือเก่า
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องราคาก็ลดให้คือเก่า
จ้ะ
ครับพี่น้องมาเบิ้งหน้าเบิ้งตาเพิ่นครับสวยเนาะครับ
แม่นจ้ะหูใหญ่ใบตองสาดดี
นะครับ ครับพี่น้องถือว่าเป็นควายที่หนางามเลย
แม่นจ้ะ
นะครับผมอ่องคอเอิกมะพร้าวครับ แข้งขา นะครับกระดูกเล็บเท่าธรรมศาสตร์วัฒนแต่งไซครับพี่น้อง
แม่นจ้ะธรรมชาติเลยจ้ะเพิ่งแยกออกจากแม่
นะครับเดี๋ยวมาเบิ้ง อีกลายหนึ่งทางนี้ของเพิ่นนะครับผมสวยงามครับพี่น้อง
มาลูกมา
ความจิตจัดท่านะครับผม นะครับผมเดี๋ยวหมุนไปทั้งท้ายให้พี่น้องเขาเบิ้งครับบัดนี้ ครับเบิ้งทั้งท้ายทั้งหางเพิ่น นะครับบั้นท้ายกกหางใหญ่ๆนะครับเงาหางใหญ่ๆนะครับผมพุ่มหางยาวปลายหางยาวดีนะครับเดี๋ยวจูงหมุนมาทั้งเก้าครับบัดนี้
เอาลูกมา
นะครับผม เบิ้งครับพี่น้องลักษณะท่าเดินเพิ่น
จ้ะจูงได้หู้อยู่จ้ะเพิ่งซนไปกับหู้จูงได้อยู่จ้ะ
อา จ จะเสียวดังแน่จักหน่อยครับพี่น้องแต่ว่าการรับประกันว่าหูแน่
แม่นจ้ะจูงได้บ่แคะจ้ะ
นะครับผมแต่ว่าสีห้องหาแม่อยู่ครับพี่น้อง <laughs> นะครับผมสวยงามเลยครับตัวนี้เอารายละเอียดอีกรอบครับ
จ้ะรายละเอียดตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเพชรลำโขงจ้ะอายุ7 เดือนกับความสูงอยู่ที่127บวกลบจ้ะ
นะครับผม เบิ่งเอาครับพี่น้อง
เปิดไว้39,000 บาทจ้ะราคาที่ลดได้
39,000 บาท
แม่นจ้ะลดได้ต่อรองได้จ้ะ
ครับ ต่อรองกันได้เหมือนเดิมครับเอกสารเขามีให้เนาะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องบ่ชัดเจนบางใดจังโทรสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมทางไลน์เนาะครับ
จ้ะ
นะครับสวยงามแบบนี้ครับพี่น้องนะครับรายการแรกผ่านไปไปเบิ่งกับรายการที่2ครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องเขานะครับมาเบิ่งกับรายการที่2นะครับ
จ้ะ
ตัวนี้เอารายละเอียดไปนะครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกชายของพ่อช้างอุดรจ้ะ
ลูกชายช้างอุดร
แม่นจ้ะ
นะครับผม
กับอายุอยู่ที่12 เดือนจ้ะ
นะครับขวบปีพอดีนะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งหน้าตาล่อเราเลยนะครับแข้งขากระดูกใหญ่ นะครับหน้าล่อนะครับ
แม่นจ้ะหนารอจ้ะเขาทรงเสียสมัยใหม่จ้ะ
เพิ่นสูงไรปานใดครับ
เพิ่นสูงอยู่ที่130บวกลบจ้ะ
130ครับผมเบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวเอาลายข้างหมุนให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ
จ้ะ
ครับลำตัวลำคิงได้ยาวได้สูงนะครับคือพ่อช้างอุดรนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับผมเบิ้งครับโค้งสร้างมาดีเลยครับพี่น้องคือเป็นควายนุ่มรอนะครับอนาคตพ่อพันธุ์ นะครับ พี่น้องผู้ใดกำลังมองหานะครับเอาควายผู้น้อยไปจับสัตว์นะครับผมเอาไปเลี้ยงคุ้มฝูงในอนาคตนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ ล่อๆแบบนี้นะครับพี่น้องบุคคลพลาดเลยนะครับ เอาราคานะครับบัดนี้
ราคาก็เปิดไว้35,000 บาทจ้ะ
35,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้เลยจ้ะ
นะครับผมถือว่าราคาพี่น้องเขากะจับต้องได้คือเก่าครับผม นะครับ มีงบเท่าไรมีทุนเท่าไรโทรมาคุยกันได้
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับให้เบิ้งลำโตเนี่ยคิงเพิ่นบั้นท้ายหางนะครับพี่น้อง นะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งไข่เพิ่นนะครับไข่เพียงเสมอกันดีเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ครับเบิ้งครับพี่น้องทั้งท้ายทั้งหางเพิ่นนะครับผม เอาทั้งหน้ามาเบิ้งนะครับผมเบิ้งครับพี่น้อง หน้าตาความรอของเพิ่น นะครับพี่น้อง เขาทรงเสียนะครับหัวกระบาลใหญ่
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับอ่องคอชัดเจนกระดูกแข้งขาใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้เอิกมะพร้าวนะครับย่นๆเลย
จ้ะ
นะครับผมเพิ่นเป็นควายน้อยอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับเนื้อหนังกระดูกโครงสร้างนี่แหละครับพี่น้องควายสิใหญ่เป็นหนาหลายอยู่ครับ นะครับตรงสีไปเลี้ยงครับพี่น้องคุ้มฝูงหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต นะครับผมบ่ผิดหวังกับพันธุกรรมดีๆครับตัวนี้เป็นลูกซ้ายของพ่อช้างอุดรนะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับอายุ
อายุ12 เดือนจ้ะ
ส่วนสูง
กับความสูงอยู่ที่130บวกลบจ้ะ
130บวกลบครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับโครงสร้างแบบนี้นะครับหน้าตาล่อแบบนี้กับราคาเปิดไว้แค่
35,000 บาทจ้ะ
นะครับ35,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง
แม่นจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้จ้ะ
มองขายหน่อยก็นี่ครับมีงบมีทุนเท่าไหร่โทรมาแล้วครับ
แม่นจ้ะ
นะครับไปเบิ้งกันต่อกับรายการที่3นะครับ
จ้ะ
มาเบิ้งครับพี่น้องนะครับกับรายการที่3นะครับตัวนี้
จ้ะ
รายละเอียดเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นสาวน้อยจ้ะลูกสาวของพ่อเพชรสยามจ้ะ
ลูกสาวเพชรสยาม
แม่นจ้ะ
นะครับผมตัวนี้ อายุไรเป็นไหนครับ
อายุได้12 เดือนกว่าๆจ้ะสิเข้า13นี่แหละจ้ะ
นะครับผมเบิ้งครับพี่น้องลำตัวเนี่ยคิง ที่สำคัญครับตัวนี้กระดูกค้นเขาแข้งขาใหญ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นสูงไรปานใดครับ
เพิ่นสูงอยู่ที่137บวกลบจ้ะ
137นะครับพี่น้องเบิ้งครับผู้ใดหาควายโค้งสร้างดีนะครับโค้งสร้างใหญ่นะครับ
แม่นจ้ะ
พี่น้องตัวนี้ควายสาวอนาคตไกล
จ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ้งครับผมสายเลือดของพอเพชรสยามนะครับ
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องนะครับเพชรสยามนี่เป็นทายาทของลุงเพชร
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ้งครับความสวยงามของเพิ่นนะครับ ผู้ใดกำลังมองหาอยู่ครับงามๆแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ
ราคาก็เปิดไว้45,000 บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองได้คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยจ้ะ
45,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง
แม่นจ้ะพี่น้อง
นะครับพี่น้องมีงบมีทุนเท่าใดก็โทรมาต่อรองกันได้
แม่นจ้ะ
คือเก่าครับพี่น้องราคาขึ้นอยู่กับพี่น้องโทรมาต่อเอาครับผม
จ้ะ
นะครับเบิ้งครับหน้าตาหน้าเขาเพิ่นดาหมุนหน้าเพิ่นมาทั้งดีนะครับ นะครับให้พี่น้องเบิ้งทั้งหน้าทั้งเขาเพิ่นนะครับผมหน้าตาสวยนะครับ พี่น้องค้นเขาใหญ่เลยกระบาลเปิดกว้าง นะครับหัวโหนกกระโหลกใหญ่เลยครับตัวนี้
จ้ะ
เบิ้งครับพี่น้อง เอิกมะพร้าวครับแข้งขากระดูกนะครับเล็บสวยนะครับกำไลขาดหน้าหลังมีทั้งคู่เลย นะครับวันนี้เอาจูงยางสู้พี่น้องเขาเบิ้งครับ
หูจ้ะเชื่องเลี้ยงง่ายจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับลำตัวเนี่ยคิงเพิ่นบั้นท้ายหางสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายมะนาวตัดนะครับ พี่น้อง นะครับลำตัวก็ถือว่าสมส่วนครับตัวนี้เพิ่นเป็นควายที่หนังหนาซาใหญ่เนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องโครงสร้างใหญ่มาแต่น้อย
จ้ะ
ครับควายแบบนี้ครับพี่น้องหาไปยืนคอกกินรักนะครับ ผมรับรองว่าบ่ผิดหวังเลยครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับผม
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับ พี่น้องสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เอารายละเอียดอีกรอบครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเพชรสยามจ้ะอายุ 12 เดือนสิเข้า13 เดือนแล้วจ้ะพี่น้องกับความสูงอยู่ที่137บวกลบจ้ะ
นะครับ นะครับ
เปิดไว้ที่ 45,000 บาทราคานี้ลดได้ต่อรองได้จ้ะ
นะครับลดได้ครับ
แถมมากระลิงงามๆเห็นไปใส่พร้อมจ้ะ
นะครับ พี่น้องที่นี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ อยากเข้ามาชมตัวจริงก็มาได้ที่อำเภอซำสูงนะครับ
แม่นจ้ะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเลยจ้ะ
นะครับ ผู้ใดบ่สะดวกก็โทรมาทางนะครับ เบอร์โทรหรือว่า add ไลน์ขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม
จ้ะหรือว่าวิดีโอคอลทางไลน์เบิ่งก็ได้จ้ะ
นะครับที่นี่ครับพี่น้องชัดเจนนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องอยากได้ตัวใดก็โทรมาเลยครับต่อไป
แม่นจ้ะ
นะครับ เอาไปเลี้ยงใส่ให้ใส่นาครับช่วงนี้นะครับ พี่น้องราคาควายเกษตรกรนะครับคอกน้องบีมมื้อนี้ฝากไว้นะครับ
จ้าก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อว่าเบิ่งคลิปใหม่ๆของทางของน้องบีมเลยเด้อจ้ะ
นะครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผม
จ้า
ทุกๆท่านครับ FC คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า